เราจะทำอะไรนะคะ นั่งเลย นั่งได้ทุกที่เลยครับ วันนี้เราจะทำป๊อปคอร์นรสอะไร อ่ะดีเทลมานั่งตรงนี้ลูก เออหนูกลัวหนูนั่งตรงนี้อ่ะหนูกลัวไฟ เราทำป๊อปคอร์นรสอะไรนะคะ รสคาราเมล เรามาดูวัตถุดิบก่อน
อ้าวมีเยอะนี่ไง เนี่ยไม่เป็นช็อกโกแลต
ใช่อ่ะมันมีไฟเด็กๆเล่นไฟได้ไหมคะ
ไม่ได้
ถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่ เด็กๆเล่นไฟได้ไหม โอเค อันนี้เป็นที่จุดไฟเนาะ อ่ะดีเทลขยับมาค่ะ อันนี้เป็นคาราเมลลูก อ่ะทุกคนมาดู ทุกคนมาดู ทุกคนมาดูขั้นตอนการทำ เดี๋ยวคุณเนทจะให้เด็กๆช่วยเขย่า ใครอยากช่วยคุณเนทเขย่าบ้าง อ่ะดีเทลลุกมาลูกมาเดี๋ยวมองไม่เห็น อ๋อหนูกลัวหนูอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ อันนั้นคาราเมลค่ะ ดีเทลมาดูด้วยลูก แต่ว่าอยู่ไกลหน่อย อ่ะคุณเนทจะจุดไฟแล้วนะ อ่ะทุกคนนับ 3 2 อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะวันนี้มันจะรอดหรือมันจะร่วงนะ จะรอดนะอ่ะดีเทลมาค่ะลูกไม่ต้องกลัว 3อ่ะลูกมายืนดูไกลๆก็ได้ 2 1 ไปมาแล้วอ่ะจะเขย่าแล้วนะ อ่ะโอมลุกกึกกึยมลุกกึกกึยโอ้ลูกไปปิดพัดลมให้หนึ่งคนดึงเชือกสีเขียว ดึงเชือกสีเขียวดึงเชือกสีชมพู อุ้ยมาแล้วป๊อปคอร์นเริ่มฟูแล้วอ่ะคุณเนทไม่ให้เด็กๆทำเนาะเพราะว่ามันไฟมันแรงเกินวันนี้อุ้ยไฟแรงมาก เอา ได้ มันเริ่ม
ถอยไปลูก น้ำมันกระเด็นออก โอ้ย โอเค ไม่ต้องออกลูก อยู่ในห้องนี่แหละ ป๊อปคอร์นมันระเบิดเฉยๆ โอเค น่าจะสำเร็จแล้วนะ นี่ อ่ะ คุณเนจะปิดไฟมันละ ดับแล้ว โอเค เย้ วันนี้ป๊อปคอร์นของพวกเราสำเร็จ อ่ะ เดี๋ยวรอมันหายร้อนก่อนนะ อ่ะ มันไม่ร้อนแล้ว เออ ดีเทลมันไม่มีไฟแล้วลูก มาเลย อ่ะ เราจะมาเปิดนะ มาดมกลิ่นพร้อมกัน น้องเก่งระวังนะ ร้อนหรือเปล่านะ ในสองก่อน อุ้ย ร้อนมาก หนึ่ง สอง อ่ะ ร้อนนะลูก อ่ะ ลองจับดูก็ได้ มันร้อน อันนี้จับได้ ร้อน รู้ว่ามันร้อนเฉยๆ อ่ะ ร้อนไหม เนี่ย เนทเลยไม่อยากให้เด็กๆทำ เพราะว่าทำไม มันร้อน นี่ ป๊อปคอร์น อ่ะ คุณเนทจะเทแล้วนะ โอ้โห อ้าว เดี๋ยวเราจะราดคาราเมลกัน อ่ะ ไปเอากัน เอากรรไกร คนนั้นเอากรรไกรมาค่ะ เอาไม่ยาก เอามาแล้ว โอเค ยังไม่กินนะคะ รอเพื่อนก่อน ไม่ยาก กรรไกรมาค่ะลูก ยังไม่กินยัง อ่ะ เดี๋ยวรอเมย่าก่อน อ่ะ เมทันขยับมาลูก มานั่งใกล้ๆ คุณเนทก็ได้ มาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะราดทีละนิด อ่ะ ลองชิม ปล่าๆก่อน อันนี้เป็นรสเนยกับกินเลยค่ะ ชิมเปล่าๆคนละหนึ่งชิ้นก่อน เดี๋ยวคุณเนจะราดคาราเมลเพิ่มความอร่อยให้ อร่อยไหม อ้าวอยากเพิ่มความอร่อยเข้าไปไหมคะ เนจะราดให้แล้วนะ กินก่อนได้ยังไง สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ ค่าอะไร คมนาคม ถ้าตอบได้คุณเนให้กินเลยคมนาคมหมายถึงอะไรคะ คมนาคมหมายถึงการเดินทางเก่งมากอ่ะดีเทลมาลูกมากินลูกอ่ะ กินได้เลย อร่อยไหมคะ เนทคุณเนทลดความอ้วนอยู่ คุณเนทเลยไม่กินตอนเช้า เด็กๆกินเลยนะคะ หวานไหมคะ หอมด้วยหวานด้วย